ติดดอยทำยังไงดี ทางเลือกจริงๆแล้วมีไม่กี่วิธีครับหนึ่งคือถือ ถือรอจนกว่าราคาหุ้นจะกลับมา ซึ่งวิธีนี้ต้องบอกว่าถ้าโชคดี ลงไม่นานก็กลับก็เด้งนะครับ แต่ถ้าเราโชคร้าย ถ้าเราเลือกผิด ถ้าหุ้นที่มันไม่ใช่จริงๆ ขาลงจริงๆ มีบางตัวที่ลงแล้วไม่กลับขึ้นมาอีกเลยครับ บางตัวลงห้าปีสิบปี ซึ่งโอกาสนั้น ถ้าเราเจอแบบนั้น ความเสียหายมันประเมินค่าไม่ได้ ทั้งในเรื่องของเวลา ทั้งในเรื่องของการเสียโอกาส ข้อสอง อีกวิธีหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากๆ แต่ก็เป็นวิธีที่เสี่ยงมากๆด้วยเหมือนกัน ก็คือการถัว คือการซื้อเพิ่ม ยิ่งขาดทุน ยิ่งซื้อเพิ่ม ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ในกรณีที่หุ้นตัวนั้นลงแค่ชั่วคราว แล้วก็กลับมาเด้งกลับขึ้นมาครับ แต่ต้องบอกว่าแล้วแต่ถ้าเราเจอกรณีที่ไปแล้วไปรับไปแล้วไม่กลับมา ยิ่งเราซื้อ ยิ่งเราถัว ยิ่งขาดทุน ยิ่งเพิ่มขนาดการขาดทุนครับ เราผิดแล้วยอมรับผิดแล้วจบ แต่การถัวมันกลายเป็นว่า เมื่อเราผิดเรายิ่งซื้อเพิ่ม เรายิ่งเพิ่มความผิดของตัวเอง ไม่ยอมหยุดไม่ยอมรับนั่นเองครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เสี่ยง เพิ่มการขาดทุนขึ้นไปอีกนะครับ โดยทั่วไปวิธีที่ง่ายที่สุดจึงเป็น stop loss ทั้งนี้ stop stop loss ต้องบอกว่าคือขาดทุนไปแล้วครับ stop loss มันก็ยังขาดทุนอยู่ เพียงแต่เราไม่ขาดทุนหนัก ไม่ลงลึกเรายังมีโอกาสกลับมาได้นั่นเองนะครับ แต่ก็ต้องระวังเหมือนกันว่าถ้า stop loss บ่อยๆ ทุนก็หายไปเยอะเหมือนกัน สิ่งที่ทำให้คนส่วนมาก ไม่พร้อมจะ stop loss คือ money management ครับ คือการซื้อมากเกินไป เสี่ยงมากเกินไป overtrade เพราะฉะนั้นเมื่อลงทุนนะครับ สิ่งแรกต้องรู้ตั้งแต่แรกว่าควรจะซื้อเท่าไหร่ เราเสี่ยงแค่ไหน แล้ว stop loss เท่าไหร่ รู้จุด stop loss ตั้งแต่ก่อนที่เราจะซื้อ ความเสี่ยงคือสิ่งแรกที่เราต้องพิจารณาก่อนเสมอนั่นเองนะครับ สิ่งที่เราทำสิ่งที่ผมแนะนำนะครับ มีอยู่ สอง อย่าง เมื่อเข้าซื้อ หนึ่ง จุดซื้อ สอง คือ stop loss ชน stop loss ขาย ไม่ชน stop loss ราคาปรับตัวขึ้น เรายก stop loss ตามราคาที่ปรับตัวขึ้น ง่ายๆ แบบนี้นั่นเองนะครับ